CS60 Bsing
CS60 Bsing
ไม่รู้จะห้ามยังไง เมื่อล็อกหัวใจมันพัง อีกเดียวเธอคงได้ฟังบางอย่างจากใจฉัน ความลับที่มีในใจ เก็บไว้ข้างในมันนาน หมู่นี้มันมีอาการอยากออกมันนอกใจ อาจเพราะอารมณ์ปรวนแปร อาจเพราะว่าแค่ตัวเธอ ก็เพราะทุกทีที่เจอ เธอช่างใส่ใจ อาจเพราะเป็นคนมีปม และฉันไม่เคยมีใคร วันนี้เลยยากเกินไป ถ้าหากไม่พูดมัน โกรธไหมถ้าตามใจปากอยากบอกว่าชอบเธอ ได้ไหมถ้าฉันจะเอ่ยบอกเธอว่าชื่นใจไม่รู้อะไรมันสั่งให้ฉัน คิดถึงเธออย่างมากมายรู้ไหมไม่เคยมองใครได้อย่างเธอ แค่ขอให้เธอมาฟัง ไม่หวังให้เธอมาแค่ ยอมรับถ้าเธอจะแปล เปลี่ยนและจากไป อาจพูดได้เพียงบางคำ จากร้อยล้านความในใจ แต่ฉันยังยืนยันในทุกคำที่พูดมา ขอเสียงคนเคยแอบชอบหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่าจะเคยได้ฟังเพลงนี้ ให้ทุกคนช่วยร้องหน่อยนะคะ โกรธไหมถ้าตามใจปากอยากบอกว่าชอบเธอ ได้ไหมถ้าฉันจะเอ่ยบอกเธอว่าชื่นใจ ไม่รู้อะไรมันสั่งให้ฉัน คิดถึงเธออย่างมากมายรู้ไหมไม่เคยมองใครได้อย่างเธอ แค่ขอให้เธอมาฟัง ไม่หวังให้เธอมาแค่ ยอมรับถ้าเธอจะแปรเปลี่ยนและจากไป อาจพูดได้เพียงบางคำ จากร้อยล้านความในใจ แต่ฉันยังยืนยันในทุกคำที่พูดมา ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะโอเค
ขอบคุณนะ
ให้รับดอกไม้ก่อนนะครับตุ๊กตานี่โหข้างหน้า
คุณบีซิง
ข้างหลังพวงมาลัยมาหมดเลยนะครับ
โอ้
ขอบคุณกล่องหัวใจด้วยนะคะ
โอ้โห
เขามีกล่องหัวใจด้วยเหรอ
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้โหน่าร
ทีมงานช่วยน้องหน่อยครับทีมงาน
ัก
ขอบคุณโรซี่สตาร์นะคะ
ขอพี่ๆทีมงานหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
คุณบีซิงก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ FC เขาน่ารักมาก FC
นึกว่า
ครับ
เหนียวแน่นนะ
backstage จะไม่มีขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่นะคะที่เลี้ยงหนูมาอย่างดี
แม่หนิง โบลูกแม่
วันนี้หนูบอกว่าชอบ
เมื่อกี้กับบุ๋มลูกแม่
ก็คงไม่พอ ต้องบอกว่ารักแม่มากนะคะ
เอ้ยยา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณความรักนะคะ
โอ้โห สุดยอดไปเลย
นี่ซันเดย์นะซันเดย์ซันเดย์
ขอบคุณนะคะ
ไอ้ยะ
โอ้โหข้างหน้าข้างหลังครับเชิญเลยครับนี่มีอีกหนึ่งช่อนะครับระวังระวังด้วยครับ
พี่โบด้านหลังอีกหนึ่งช่อนะคะ
ขอบคุณนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราส่งมอบให้กับ ทีมสตาฟของเราได้เลยครับโอ้โห
น่ารักสุดๆโอ้ยกล่องสวยจริง
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณโบนะคะ
สวัสดีค่ะ
ยังตื่นเต้นอยู่ไหมครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าตื่นเต้นนิดนึงเป็นพิธี
ไอ้ยา ตื่นเต้นนิดนึงเป็นพิธี
พอเราได้ทำการร้องออกไปเรียบร้อยแล้วมันรู้สึกโล่งไหมครับตอนนี้
รู้สึกได้บอกรักทุกๆคนแล้วก็ได้รับความรักกลับคืนแล้วรู้สึกวันนี้ทำสำเร็จแล้วค่ะ
โอเคนะครับมีอีกหนึ่งคนครับนั่งยิ้มกุ้มกิ่มตลอดเวลาเชิญพี่ก๊อฟครับพี่ก๊อฟเชิญครับ
นะ นะ พี่ก๊อฟค่ะ
โอเคครับผมก็เป็นอีกคนที่ร้องเพลงนี้นะครับ อย่างที่บอกแล้วเพลงนี้มันร้องยาก แต่เอานี้ก่อนตั้งแต่เลือกเพลงนี้มาทำเป็นลูกกรุงยุค 70 นะครับ ภาพในหัวที่เห็นน่ะหนูเดินออกมาหนู perform ทุกอย่างอ่ะใช่หมดเลย ทำการบ้านว่ามาได้ดีมากครับ ทั้งเรื่องชุดเรื่อง
ขอบคุณค่ะ
ท่าทีต่างๆ ทีนี้มันมีนิดนึงคืออย่างที่เคยบอกว่าไม่ได้จำเป็นต้องร้องให้เป็นสไตล์เก่าๆก็ได้ มันมีนิดนึงเพลงเนี้ยด้วยเมโลดี้ที่มันต่อเนื่องมากนะใช่ไหมครับคุณน้ำมนต์แต่วิธีแบ่งคำของหนูอ่ะมันยังไม่ค่อย sync กับเพลง นิดเดียวพัฒนาตรงนี้นิดเดียวนะครับขอให้โชคดีนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ก๊อฟค่ะ
แม่เอ๋มีอะไรเสริมไหมครับ
ไม่มีค่ะ ดีใจที่เห็นวันนี้มันไม่เลื้อยแล้ว
แม่ลุ้นอยู่แสดงว่าแม่ลุ้นอยู่
เขาตัดคำไปแล้วแม่
ไม่กล้าค่ะ
คุณน้ำมนต์มีอะไรเสริมไหมครับ คุณรักยกมืออีกแล้วครับคุณรักดับบันโก้หมดใช่ไหมครับ
ครูรัก
ให้
หรือว่ายังไงครับ
ครูรักคุยดีไหมคะครูรักอยากมีอะไรเสริมไหมคะ
ขาคุณรักขา
ครูรักคะไหนๆก็คนสุดท้ายแล้วครูรัก
ยังเหลืออีกคน
แล้ว
เหลืออีกหนึ่งคนค่ะครู
เดี๋ยวบอกนะคุณน้ำมนต์ให้คะแนนผิดคนน่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับโอเคขอให้โชคดีคร
โอเค สาธุโชคัดีนะค
บ
ขอบคุณค่
ขอบ
ะ
ะ
คุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ